อยู่ในระดับที่ สะท้อนถึงการ book มาไว้พา1บาทต่อหุ้นนะครับคิดในอนาคตนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจ กำไรที่ค่อนข้างต่ำทำให้ PE ดูขึ้นไป 29 เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดู price to book จริงๆเนี่ยนะครับที่ราคา IPO เนี่ย price to book เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแค่ 1.3 1. 1.3 1.53 เท่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับ par 2 บาทก็คือขาย 2 เท่าของ par นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้ เรียกว่าแพงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับสิ่งที่ในอดีตเนี่ยนะครับมันไม่ได้ซ้อนถึงอนาคตของการเติบโตนะครับ เรามองถึงการเติบโตของปีนี้ปีหน้านะครับที่ นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้นะครับก็คิดว่าเราอาจจะไปหาบทวิเคราะห์ดูได้นะครับว่านักวิเคราะห์ ได้ให้ target price ไว้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา ประเมินนะครับในเรื่องของ การกำหนดราคาไม่ว่าจะใช้ PE ไม่ว่าจะ price to book พูดถึงการเติบโตของบริษัทที่ในแง่ของการขยายสาขานะครับหรือฐานที่ยังไม่ได้ใหญ่มากนั้นการเติบโตมันก็จะค่อนข้างสูงนะครับในอีก 3 ปีข้างหน้า อันนี้ก็คือสะท้อนถึงที่มาที่ราคาประมาณ2บาท5สตางค์ครับ ต้อง เรียนอย่างนี้นะครับว่าราคาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยว่าอย่างที่เมื่อกี้นะครับทางประสิทธิ์ถามว่าเอ๊ะเมื่อเราเทียบกับคนนั้นคนนี้เนี่ยนะฮะการเปรียบเทียบเนี่ยจริงๆมันต้องเทียบอะไรที่มันเหมือนกันซึ่งเราเองเราก็ไม่ได้เหมือนกับคนอื่น นะฮะที่อยู่ในตลาดนะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยการที่หุ้น PE ถูก PE ต่ำไม่ได้บอกว่าแพงมันอาจจะสะท้อนถึงกำไรที่ในอนาคตที่อาจจะไม่ได้มานะฮะทุกอย่างเนี่ยมันถูกสะท้อนนะฮะของอนาคตของหุ้นตัวนั้นๆนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อถ้าเรามามองเนี่ยนะครับหุ้น ของบริษัทเราคิดกันง่ายๆแล้วกันนะครับ13 ปีที่แล้ว บริษัทนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้น ที่ทั้งสองท่านเนี่ยใส่เงินมาบาทหนึ่ง 13 ปีถัดมาบริษัทใหญ่โตเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเข้าเสนอขาย2บาท นะครับผู้ถือหุ้นก็อาจจะรู้สึกว่า 13 ปี ได้แค่นี้เองเหรอ นะครับเอาง่ายๆอ่ะนะครับอันนี้คือทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างได้นะครับอาจจะมองถูกมองแพงแต่2เท่าของ par เนี่ยหรือ 1.3 1.5 เท่าของ book เนี่ยเมื่อเทียบกับอ่ะบริษัทที่อยู่ในตลาดที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกับเรา price to book ของ SPA อยู่ที่ประมาณ 5 เท่ากว่า นะครับมันมีหลายมิติที่เป็นมุมมองแต่ถ้าเราเอาตัวเลขเลยนะครับ เราทำธุรกิจมา 13 ปีเราเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไป ในราคา 2 เท่าของต้นทุน ที่เรา ถือมานะครับแค่เอาเงิน 1 บาทไปฝากแบงค์ไว้ 13 ปีก็คง ใกล้เคียงกับราคานี้นะครับ ไม่ต้องทำธุรกิจ แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงแบรนด์ พูดถึงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่า จริงๆเนี่ยในส่วนตัวเนี่ยนะPE นะครับไม่ว่าจะสูงหรือต่ำต้องเข้าไปดู ในมิติอื่นๆด้วยการเติบโตนะครับในแง่ธุรกิจในแง่ของ branding นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่านักลงทุนเองสามารถที่ศึกษาแล้วก็หาบทวิเคราะห์มาได้นะครับแล้วเราเองจริงๆหลายๆหุ้นหลายๆตัวที่ทางฟินันเซียเองผมเองมีประสบการณ์เนี่ยนะครับมันมีทั้งที่เราตั้งราคา PE ต่ำและ PE สูงซึ่งมันสะท้อนอนาคตของบริษัทนะครับก็อันนี้ก็เรียนตรงบางครั้งก็จะมีคำถามแบบประสิทธิ์ในด้านตรงข้ามPE ต่ำไปไหมครับราคาถูกไปไหมครับนะฮะเพราะว่าเราเจอกันมาเนี่ยตลอดชีวิตการทำงานเนี่ยเราก็จะเห็นภาพพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ก็เรียนทุกท่านนะครับว่า ในแง่ของ ONSENS เองเนี่ยถามว่าราคาแพงไหมถ้าในส่วนตัวผมคิดว่า ไม่อยากบอกว่ามันไม่ได้แพงนะอันนี้ทุกคนตัดสินใจด้วยเหตุและผลตามที่เรียนไปนะครับแต่ในส่วนของตัว shareholder เองนะครับก็ได้มีการคุยกันอะไรกันทุกอย่างเราพยายามที่จะให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตแล้วก็ 13 ปีนะครับที่เขาทำเนี่ยแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้ผมคิดว่า อนาคตหรือมูลค่าเนี่ยในแง่ของ Market Cap ของบริษัทเนี่ยเราก็ลองคิดดูว่าบริษัทแบบนี้ถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ตรงไหนยังไงนะครับ
แต่งตั้งผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนนะคะ ของ บริษัท ONSENS รีทรีทแอนด์สปากรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น ONSENS นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ผู้บริหารนะคะได้เปิดเผยถึงข้อมูลนะคะรวมถึงทางที่ปรึกษาการเงินนะคะแล้วก็ผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายนะคะได้ข้อมูลถึงจุดแข็งแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตของธุรกิจหลังจากการระดมทุนด้วยนะคะซึ่งสำหรับวันในการกำหนดจองซื้อหุ้นนะคะในช่วงวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธหน้านะคะ29